สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่น่ารักทุกคน วิชาคณิตศาสตร์วันนี้ครูต่ายจะมาเฉลยแบบฝึกหัดหน้า 47 ค่ะ เด็กๆทำมาหรือยังคะทำมาแล้วหยิบหนังสือแบบฝึกหัดขึ้นมาตรวจไปพร้อมกันเลยค่ะ เรามาดูแบบฝึกหัด 2.5.2 ค่ะ การหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์และการบวกและประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบนะคะ ในที่นี้คือการลบนะคะเขาบอกว่าหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์ค่ะเด็กๆดูตัวอย่างก่อนนะคะ ตัวอย่างนะคะ เขาให้หาตัวตั้งใช่ไหมคะ ตัวที่อยู่ข้างหน้าเขาเรียกว่าตัวตั้งนะคะ ตัวตั้งจำนวนใดลบ 195 เท่ากับ 1,445 ใช่ไหมคะ วิธีการหาใช่แล้วค่ะ ก็เอาผลนะคะ ผลลบค่ะ มาตั้งค่ะ มาตั้งบวกด้วยตัวลบเท่ากับมันก็จะเข้ากับตัวตั้งใช่ไหมคะ เราก็ใส่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไว้ค่ะ ถูกไหมคะ บรรทัดแรก บรรทัดที่2ค่ะ หาค่ะ หาผลบวกที่เราทำเมื่อกี้นะคะ 1,445 บวก 195 เท่ากับ 1,640 ค่ะ ถูกไหมคะ บรรทัดที่3ค่ะ ดังนั้นเราก็เอาค่าที่เราหาเมื่อกี้นะคะ ก็คือ 1,640 ค่ะ มาใส่ในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ แทนค่าเข้าไป ลบด้วย 195 เท่ากับ 1,445 ค่ะ ถูกไหมคะ ตอบนะคะ ตอบเอาในช่องสี่เหลี่ยมที่เราหาได้มาตอบนะคะ เด็กๆ ทีนี้เรามาดูข้อ1ค่ะ ข้อ1เหมือนตัวอย่างเลยนะคะ หาตัวตั้งนะคะ ตัวตั้งก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เอาผลลบค่ะ 1,800 บวกตัวลบ 895 เท่ากับเท่าไหร่นะคะ บรรทัดที่2หาค่ะ หาผลบวก 1,800 บวก 895 เท่ากับ 1,903 ค่ะ ถูกไหมคะ บรรทัดที่3ดังนั้นเราก็เอา 1,903 ค่ะ มาแทนค่าลงไปในช่องสี่เหลี่ยม ลบด้วย 895 จะเท่ากับ 1,800 ค่ะ เอาเวลาตอบนะคะ เอาในช่องสี่เหลี่ยมมาตอบค่ะ ถูกไหมคะ ถ้าถูกนะคะ เด็กๆเขียนเครื่องหมายถูกแบบนี้ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ถ้าผิดตรงไหนเด็กๆก็แก้ไปตามครูต่ายได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อ2 2,740 ลบจำนวนใดเท่ากับ 1,812 ใช่ไหมคะ อันนี้หาตัวลบใช่ไหมคะ ถ้าหาตัวลบก็เอาตัวตั้งค่ะ ก็คือ 2,740 ลบด้วยผลลบค่ะ ก็คือ 1,812 เท่ากับ มันจะเท่ากับตัวตั้งนะคะ เราก็ใส่ลงไป บรรทัดที่2หาค่าค่ะ หาค่าของตัวไม่ทราบค่าก็คือ 2,740 ลบ 1,812 เท่ากับ 928 ค่ะ บรรทัดที่3ดังนั้น 2,740 ลบ ใส่ตัวเลขที่เราหาได้เมื่อกี้ลงไปค่ะ928เท่ากับ 1,812 ค่ะตอบก็เอา928มาตอบนะคะเอาตัวที่เราหามาตอบค่ะ ถูกไหมคะถูกขีดเครื่องหมายถูกด้วยนะคะ ข้อ3ค่ะข้อ3หาตัวตั้งเนาะ ตัวตั้ง จำนวนใดลบ 1,425 เท่ากับ 2,186 ใช่ไหมคะหาตัวตั้งเราก็เอาผลลบบวกตัวลบค่ะ 2,186 ลบ 1,425 เท่ากับเท่าไหร่ค่ะ บรรทัดที่2ค่ะหาผลบวกออกมาค่ะ 2,186 บวก 1,425 เท่ากับ 3,611 ค่ะ ดังนั้นบรรทัดที่3นะคะแทนค่าลงไปเลยค่ะ 3,611 ลบด้วย 1,425 เท่ากับ 2,186 ค่ะ ต่อเอามาตอบก็เอาจำนวนที่อยู่ใน
นิดดูน
ช่องสี่เหลี่ยมลงไปเลยนะคะก็คือ 3,611 เป็นเลขไทยค่ะ ต่อไปค่ะข้อ4หาตัวตั้งอีกแล้วค่ะตัวตั้งจำนวนใดลบด้วย 21,642 เท่ากับ 15,278 หาตัวตั้งก็เอาผลลบตั้งบวกด้วยตัวลบ 21,642 เท่ากับเท่าไหร่นะคะ บรรทัดที่2ก็หาผลบวกเลยค่ะ 15,278 บวก 21,642 เท่ากับ 36,920 ค่ะ ดังนั้นบรรทัดที่3เราก็แทนค่าลงไปเลยค่ะจำนวนที่เราหาได้เมื่อกี้ค่ะ 36,920 ลบด้วย 21,642 เท่ากับ 15,248 ค่ะเวลาตอบก็เอาจำนวนที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมลงมาตอบเลยนะคะข้อสุดท้ายค่ะ 20,800 ลบด้วยจำนวนใดเท่ากับ 15,557 ข้อนี้หาตัวลบใช่ไหมคะหาตัวลบนักเรียนก็เอาตัวตั้งค่ะ 20,800 ลบด้วยผลค่ะผลลบนะคะ ลบด้วย 15,557 เท่ากับเท่าไหร่นะคะ บรรทัดที่2หาผลลบเลยค่ะ 20,800 ลบด้วย 15,557 เท่ากับ 12,243 ค่ะถูกไหมคะ บรรทัดสุดท้ายค่ะดังนั้น 20,800 ลบด้วยจำนวนมาใส่เลยค่ะจำนวนที่เราหาได้ 12,243 เท่ากับ 15,557 ค่ะตอนนี้ตอบ 12,243 ค่ะถูกไหมคะเด็กๆใครถูกนะคะขีดถูกให้เรียบร้อยด้วยนะคะง่ายไหมคะเด็กๆเจอกันคลิปหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ